ตอนนี้พนักงานเราก็เร่งงานอย่างหนักนะครับนี่นะโอ้สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศของเราเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตลิซ่าเลยครับนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาผู้ผู้รับเหมาใหญ่เพิ่นเว้าต้องมีคือไดไอ
เขาสิฆ่าถ้าเฮ็ดได้ไอ้
อืม
เขาสิฆ่าถ้าเฮ็ดได้ไอ้
นี่ครับเราจะไม่ไปใกล้เขานะครับ แต่เราก็จะรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน เราจะมาสัมภาษณ์ผู้รับเหมาใหญ่นะครับ รับงานแต่ละที่แต่ละที่นะครับโอ้ยบอกให้เอาแมคโครมาแมคโครมาเอาเอาแมคโครน้อยมา
น้ำมันเบิด
น้ำมันหมดบ่มีเงินเติมน้ำมัน
น้ำมันแพง
น้ำมันแพง
ขุดเอา
อืมนี่ครับได้สองหลุมสามหลุมแล้วครับ
จำ
มาตั้งแต่เช้าเนาะเพิ่งสิได้ลงมือขุดนี่เนาะ
โอ้ยตอนนี้ถือพ่อเมื่อแล้ว
เป็นไง
มันไก่พูด
มันไก่ก็บ่ต้องมาเฮ็ดง่ายๆเลย
เขาเรียกมาได้เหรอ
ฮะ
เรียกมาได้เหรอ
เอามามือเดียวนี่ก็พอมืออื่นก็บ่ต้องมามือใหม่ก็บ่ต้องมา
เออผู้อื่นน่ะบ่มาอีกแล้ว
วันที่สิบสองก็บ่ต้องมาเนาะเอาง่ายๆตัวบ่อยากมาเฮ็ดเนาะนี่ครับเสียรองของเรานะครับชายหล่อนะครับแห่งห้วยหวดต้องมาผจญชะตากรรมนะพี่น้องโอ้ยเบิ่งดูครับทั้งมันได้ลูกได้เมียนี่ทกลายเนาะเห็นขุดขุดอย่างนี้นะครับส่งลูกเรียนมอเกษตรไปนะครับตัวเองมันจบมอสนามบินบ่มันยังนึบเนาะดินเนาะถมใหม่เนาะ
ดินเหนียว
ดินเหนียวเนาะอืมเสียลองปกตินี่อยู่บ้านห้วยหวดนี่รับเหมาอยู่บ่
บ่
บ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่ตั้งบ่เฮ็ดหยังเลยนี่บ่บ่ทำมาหากินหยังเลย
บ่
มาพี่คือได้เฮ็ดแท้ซะ
จักนั่นแหละ
หึได้ลูกได้เมียโลดได้เฮ็ดเนาะเฮ็ดบ่ได้ได้เนาะเป็นเคยเขาแม่นบ่
เฮ้ยเขา
เคยเคยเคยได้ยินว่าอยากตีเดียวกับพ่อเฒ่าอะจักเทื่อละ
แต่ว่าชีพจ้ะ
หึเอาเรื่องจริงอันนี้เว้ามาโลดบ่ต้องอายเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ให้เรื่องพ่อเฒ่าเจ้านะเขาเว้าโยกสกันหลายเทื่อได้กับพ่อเฒ่ามันบอก
เออไปไป
เอาให้ถ่ายแหน่เห็นว่าหน้าตาดีก็ได้
โอ้ใช่เกินพุดนี่ก็เมื่อยบ่แห้ง
นี่นะครับเสียรองของเรานะครับ ชายผู้มีความมุมานะอดทน เพื่อลูกเพื่อเมีย และเมีย เมียนี่ถ้าเกิดมาได้จะคนละ
เดี๋ยว
ผู้เดียวบ่แม่นบ่ หน้าตาแบบนี้บ่นำบ่หน้านะ
เอาเสื้อละคนเนาะ
เอาเทื่อละคนอ๋อ ฮะ
เอาติ๊กหัวมาบ้านประการป่าพร้อมมาแรงนี่
อันใด
นั่นแหละโทรศัพท์
แม่นบ่ อ๋อ เอ้ยสบายอยู่แล้ว นี่นะครับ ใช้เวลาขุดนานอยู่เลยเนาะเนาะดินมันมันเหนียวเนาะ สร้างรองเนาะ
อืม คุมมาสามสิบนาทีผมไปใช้
ครับ นี่เป็นเคยนะครับผมก็เคยเฮิ่นก็เคย มีแต่เคยงวกมาทางนี้ก็เคยครับนี่นี่นี่ เคยบ้านห้วยปะไยโอ้ แดดเหลือเกิน ตัวนี้ชีสาหัสอยู่ในเนาะ นี่ก็สร้างเคนนะครับเป็นเคย เบื้องเสียมนี่คือสิบุรุษมาทางคอยหรอกเนาะ
นี่เรามายืนถ่ายอยู่สิ
บ่มันย้อนแดดย้อนแสง นี่บ่าวเคนก็มาจากผู้ใดทั้งนครพนมผู้ใด อันนั้นสือมาทั้งภูผู้แล้วทั้งห้วยหวด หนุ่มรองของเรา
เจ้าดีมาแต่สาย
ค่อยอยู่
คนในเมือง
คนในเมือง อ้าวมันก็เบิ่งหน้าตามันก็ฮู้ตัวว่าไผเป็นไผใส่ อืม นี่นี่นี่ ขุดเรียบร้อยแล้วก็เทลีนเลยมันบ่ เมื่อเลยมันบ่
มือ ไปจากเมืองก็อยู่นี้ นอนเฝ้า
อืม
มันผิดแล้วถึงมา
วันที่สิบเพิ่นก็ได้เลิกได้ยามเนาะ วันที่สิบได้เลิกได้ยามกับวัน วัน วันที่สิบสองเฮากับ ตั้งเสาเลย บ่าวเคนนี่ก็ขยันหมั่นเพียรนะครับนะมาเป็นเคยเขานี่ ใครดอกพอเฒ่าหู้เนาะพอเฒ่าเจ้าเนาะเคนเนาะ แม่นบ่ บ่ปากบ่ติงเอิ้นก็บ่หันซ้ำแม่นบ่ยิ่งเนาะ พอเฒ่าเจ้ายิ่งบ่ ลุงว่านลุงว่านนี่ เวลาเพิ่นคุยกับเฮาบ่คุยดีแต่ได้บ่เฮาคุยนำเพิ่นเซย แหมคนอะไร อืม เพิ่นคุยนำเฮาคุยดีบัดเฮาคุยนำเพิ่นเพิ่นบ่เว้าเลยบ่ตอบบ่หยังเลย พ่อเฒ่าบ่าวเคนนะครับนะ บ่าวเคนงมสาว ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนขุดหลุมนะครับ โอ้เพิ่นเพิ่นนั่น สร้างรองนี่มักจกเนาะคุณผู้ โอ้สมพ่อหลุมมันยังงามเนาะมันเห็ดเนาะ เออเป็นคน อืมสมพ่อมันจะเป็นหลุมงามอันนี้ สร้างรองเพิ่นบ่ธรรมดาเด้ครับ ตัวนี้เด้แล้วแล้วมันบอกเคน เออใช่นะครับ แสดงว่าแมคโครสงสัยเอาไปขายกินหมดแล้วแม่นบ่
เออ
จังเหลือแต่อันนี้ แม่นบ่
น้ำมันแพงขายกินตัว
เอาตัวนี้เลยแฮนด์แมคโคร โอ้พิลึกอีหลี
แห้งจะคลองละ
นี่ ครับอืมนี่ครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำของช่างสลองนะครับนะ การขุด แล้วเร็วพร้อม แต่งแต่งกระแท่งได้งามกว่าอีกเนาะ ครับ แล้วมันก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ คนเฮาเนาะหัวเนาะหัวแหลมกว่าฮอดลิงพุ่นเนาะ เก่าเคียนกับพบปัญหานะเพราะว่ามันเป็นดินเก่า เสียงดังกึกกึกกึก ต้องยึดยึดระยึดระดับไว้แม่นบ่เคน บ่ซั่นละบ่ได้แล้วเสามันน่า ความสูงเท่ากัน นี่ครับ อีกสักประมาณ หกโมงแรงก็สิได้เทอยู่ดอกครับเพราะว่าทางพุ่นก็ตัด ให้ไปตัดเหล็กก็เครื่องมือแล้วยังบ่แล้วอยู่ครับ ทางพุ่นก็ได้ เพิ่นได้อยู่ห่มเพิ่นก็เลย <laughs> เพิ่นอยากออกมานอกโอ้พิลึกพิลึกพิลึก บ่ให้เว้าหัวสมองอันนั้นก็ได้ สร้างรองสิเว้าลายก็บ่ได้ลุง <laughs> ยังก็ยึดน้องสาวคืนเอาครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ